ปลดก่อนครับ ปลดก่อน อย่าคล้อง อย่าคล้อง โอ้ เอาครับผม โอ้โห เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ของเลยวะ โอ้ย หยุด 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 อยู่ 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 โอ้ ตัวงาม ตัวงาม ตัวงามครับ ของคักของแน่แท้ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง โอ้โห โอ้ย ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ โอ้ นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ ปลากิโลเลยครับ นี่นะครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อิสานเลาะท่งของอ้ายเชียงทิศมาอีกแล้วครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันค่ำๆ จักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็มาปักเบ็ดคือเก่าแหละพี่น้อง ก็มาปักเบ็ดคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็ได้มาสองเหยื่อครับมื้อนี้ นี่เนาะครับเนาะ ได้เหยื่อแมงสะดิ้งมาครับ นี่ครับผม เหยื่อแมงสะดิ้งกับเหยื่อไส้เดือนน้อยมาเนาะครับเนาะ ได้มาสองอย่างครับผม มาค่ำๆ จักหน่อยนะครับ ติดภารกิจเนาะครับเนาะ ฝนก็ตกมาตะเว็นเนาะครับ ก็เลยบ่ได้ไปกรีดยาง มื้อนี้ก็เลยมาปักเบ็ดพี่น้อง ก็นำทุ่งนาข้าวเขียวคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับผม ก็ติดตามเบิ่งครับ คอยติดตามชมนำกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับมื้อนี้ มองยานี่ซี่ๆ เห็นเดือนอยู่ครับ เดือนออกบัดนี้ก็มืดอีกแล้วครับผม สงสัยสิบ่ม่มอยู่เนาะครับมื้อนี้ ฝนก็ตกดีแน่อยู่ครับ สองสามมื้อมานี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับ น้ำท่าเนาะ ก็ขอฝากเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามนำกันครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ อ้ายเชียงทิศมีกำลังใจได้สร้างคลิปใหม่ๆ นะครับเนาะ หาอยากหากินตามวิถีชีวิตอีสานนี่ บ้านเฮานี่นะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC นะครับ ที่ติดตามที่รับชมคลิปผมได้มานะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ครับผม ปักเบ็ดจักแป๊บหนึ่งก่อนครับ จักหน่อยจั่งเลาะติดตามยามลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ สิหมานหรือบ่หมานครับมื้อนี้ครับผม ไปครับ ไปครับพี่น้อง หลังจากเสียบเบ็ดใส่เบ็ดแล้วเนาะครับเนาะ เดิกพอสมควรแล้วครับ มายามเบ็ดพี่น้องครับบัดนี้ มาลุ้นยามเบิ่งกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หล่อนครับผม หลังนี้ขึ้นกกไม้เลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ย ขึ้นกอไม้เนาะครับเนาะ บ่ทันเห็นหยังอยู่ครับ ยามเบิ่งหลังแรกเนาะพี่น้อง ไปครับผม ยามไปยามมาพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงครับผม นำเบิ่งต้นเสียงดูครับ หลังนี้เป็นยังไงครับ ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง เป็นตาอยู่บ่ครับ โอ้ย บ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สาบบ่ติดครับ นี่ครับ สาบบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ เอาใหม่ครับผม เบิ่งรอบใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้คือหัวเปียกๆ ครับ หัวเปียกๆ พี่น้อง ปลาบ่ครับผม โอ้ย คือดึงไปของในแท้ครับ โอ้ย บ่มีหยังซ้ำพี่น้อง โอ้ย หลุดครับ หลุด เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ มายามช้าโพดครับผม เอาพี่น้อง ขอเวลาเสียบเหยื่อแป๊บหนึ่งก่อนครับผม เสียบเหยื่อไว้ลุ้นใหม่เนาะครับเนาะ เอาครับผม ยามเบ็ดมาได้ยินแต่เสียงพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงปัวๆ ครับ ถืกอยู่หลังใดเนาะครับเนาะ หาเบิ่งครับ ทางหน้านี่แหละครับผม ได้ยินแต่เสียงเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ครับ แม่นบ่ นี่บ่ครับ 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 เอา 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 โอ้ ปลาตองพี่น้อง โอ้ ปลาตองครับผม โอ้ ก็ยังเป็นดินแห้งเนาะครับเนาะ เอาครับ ครับ เก็บปลาก่อนครับผม นี่นะครับ นี่ต้นเสียงของมันนะครับ ต้นเสียงมาจากตัวนี้นะครับเนาะ ปัวๆ เลยครับ โอ้ ว่ามันปลาค่อใหญ่ครับ <laughs> แต่เป็นปลาตองครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ปลาตองกะลาบได้ครับผม โอ้ โอ้ อยู่ อยู่ โอ้ แต่ว่าแผงอันนี้คมขนาดเลยครับ นี่ครับผม ปลาตองสวยๆ เลยครับ สามสี่ตัวก็พอลาบแล้วพี่น้อง ไปครับผม ปลดปลากันเนาะ แป๊บแล้วก็ยามนำกันอีกครับ เหลืออยู่
ห้าหกหลังครับ ยามเบ็ดกลับขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดหม่องพักหม่องเซาครับ ทีมงานกำลังหมกมุ่น กำลังเฮ็ดหยังอยากหยังกินเนาะพี่น้อง โอ้ บ่ไหว โอ้ เป็นจั่งใด หมานบ่
โอ้ รถเดียวเลย คมเลยเป็นโลเลย เดี๋ยว
โอ้
หาก็ได้เป็นโล
โอ้ เซียนเพิ่น เซียนเพิ่นเนาะ
นี่มันใหญ่มาอีกเด้
โอ้ เพิ่นคือได้แต่บักใหญ่ แต่ว่าบัด โอ้ ของอ้ายเชียงทิศคือมีตัวน้อยๆ เนี่ย นี่ครับพี่น้อง หลังจากพยายามเบ็ดขึ้นมาเนาะครับเนาะ ปลาเป็น 10 ครับ แต่ว่ามีแต่ส่ำนิ้วมือนี่
โอ้ใครอยู่ตัวนี้แม่
บ่
โอ้บ่เข่งไหม
แต่พ่อได้อยากได้กินพี่น้องทำนี่แหละครับแล้วก็เฮ็ดหยังๆกินเขาเนาะ
โอ้เอา เดี๋ยว
ไปครับ ขังปลาไปก่อนครับผม เฮ็ดหยังๆกินเขานะครับเนาะ
ใครอยู่
หลังนี้พี่น้อง หลังนี้ถือปลาอีหยังครับนี่ครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งโอ้ปลาหยังครับ คือของครับของดีแท้ครับนี่ หลังจาก ยามมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ปลาเข็งไงครับผม นี่ครับผมปลาเข็งไง โอ้ นี่ครับ ปลาเข็ง บุญเก่าเลยเด้ครับนี่ครับ เดอะเลยครับนี่ เอาพี่น้อง ฝนก็กำลังไปปล่อยมากครับผม ฝนจากซีลินเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับจากสีได้ฮอดตอนไหนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อนครับ ถ้าแม่นฝนตกก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ไปครับผมหลังนี้อีกแล้วพี่น้อง หลังนี้อีกแล้วครับ เกี่ยวปลายังครับนี่ครับ เบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ขอหน่อย ขอหน่อยพี่น้องขอหน่อย นี่ครับผม โอ้จะประคอไม้นะครับเนาะ ขอหน่อยรุ่นนี้ครับนี่ พอดี สองสามตัวพ้นเนาะพี่น้อง ปลาบ่ทันได้ไงครับ นี่ครับผม คอยเก็บคอยเล่มไปทั้งครับเนาะ ไหนครับผม หลังต่อไปเบื้องหลังนี่พี่น้อง หลังนี่คือหมูครับผม ยินเสียงดินปัวๆอยู่ครับมีปลาป่ะพี่น้องเบิ่งก่อนครับ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลดก่อนครับปลดก่อนอย่าคลองอย่าคลอง โอ้ นะครับผม นี่ครับ นี่เขียดครับผมนี่ โอ้ ตัวสวยๆเลยครับ นี่พี่น้อง ใส่สวยๆงามครับเพิ่งเจอครับเพิ่งเจอ โอ้หามาจน ดึกจนดื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เพิ่งเจอครับผม เอาครับขอเวลาเก็บป่าจักแป๊บหนึ่งก่อนครับผม กันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่ได้ครับ นี่ครับใส่ถุงไปก่อนครับพี่น้อง หมานแล้วครับหมานแล้ว นี่ครับผม ไปไปครับลุ้นน้ำกันต่อไปครับผม มาพอกันตอนเช้าพี่น้อง
หมานแล้วครับ
มากู้เบ็ดครับผม อยากจะขึ้นก็ใส่ถิ่มไว้เนาะ กู้เบ็ดครับผมเอาแล้วครับโอ้หลังเอาแล้วครับผมโอ้โห เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งโอ้ยของอะไรวะ โอ้ยหยุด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  หยุดหยุดหยุด โอ้ตัวงามพี่น้องตัวงาม ตัวงามครับ ปิดตะของ เดี๋ยว นี่ครับผม สวยพี่น้องใช่สวย นี่ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับตัวนี้ หลุดมือฉันพี่น้อง ข้าจะสู้พี่น้องเอาพี่น้องครับเก็บปลาก่อนครับ เข้าถุงก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าเป็นเบ็ดดวงหน่อยอ่ะไปอยู่ได้ครับ นี่เป็นเบ็ดดวงในแน่เนาะครับเนาะ รุ่นนี้จะเป็นเบอร์ 12ครับ แต่พี่น้องมันแล้วครับผม มันแล้วแต่เสานี่มันแล้วครับ กูหลังต่อไปรุ่นหลังต่อไปน้ำกันเนาะครับเนาะ ไปครับผม ครับตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเบื้องหลังพี่น้อง หลังนี่หมกอยู่ฟุบเลยครับนี่ครับโอ้ยก่อเขาพี่น้องนี่ ปลาอย่างนั้นครับเบื้องคนเด้อพี่น้องเด้อยังบ่เนาะครับ เบื้องครับ ของคักของแน่เลยครับผม ของคักของแน่แท้ เบื้องครับเบื้องคน ก่อเขาอุ้ยยังอยู่พี่น้องยัง โอ้นี่ครับผมนี่ครับ โอ้ ปากกิโลเลยครับนี่นะครับผมโอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง หาโน่นครับมันเป็นน้ำนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง หลังพันน้ำพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่เอาขึ้นโน่นนะครับผม ขอเวลาจับปากเก็บปากก่อนเด้อครับเด้อ ตั้งกล้องบริเวณมาพี่น้อง โอ้ตัวงามตัวสวยเลยพี่น้องใส่สวยเลยครับ เป็นกิโลเลยครับผมหนึ่งตัวเป็นกิโลเลย นี่ครับผม ตัวใหญ่เลยครับกำเต็มๆเลยครับผมครับ กำบ่จอดเลยพี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้ งามพี่น้องงาม เห็นพี่น้องเลยครับ เก็บปากก่อนครับผมอุ้ย โอ้พี่น้อง เก็บปากก่อนครับเก็บปากก่อน
ครับเบ็ดกันแล้วพอดีเนาะพี่น้องเนาะ มาสรุปผลเมื่อบ้านกันครับผม เป็นยังไงได้อยู่บ่ โอ้มันก็สิมันเนาะ โอ้ปุ่นของพ่อซอยคือโพดแต่ว่า โอ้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  เป็นโลเป็นต้นครับมึงดูครับปุ่นปลาเพิ่น นี่แหละครับผม แต่เว้นกำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดกู้เต้เศร้าครับ
ได้กินอยู่
ได้บะเขือตัวนึง
โอ้
เขือบะเขือ
เห็นละ มา หัวงามคูคักแถวว่าโอ้
นี่ครับผม
<coughs> นี่เขียดได้เนาะ
เหี้ยแม่งนี่ล่ะ
บ่โอ้มัน
อยู่อ่ะ
ถึงเม็ดใหม่นี่12 10เบอร์12ดิ
โอ้เบอร์อันนี้คือ12เด้คือกัน
บ่
โอ้มันหนวดเงาบ่
เอาพี่น้อง มันตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ
2 ตัวโลครับ2 ตัวโล
นี่ครับ ก็สิได้โลเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆพี่น้อง
โอ้ยน้ำเด็กกินเด็กกินมันบ่กินแยงกูสิเว้า
<laughs> ยามเลิกกินเด็กติ
กินเด็กมันบ่กินแม่ง
นี่ครับ เอาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้พี่น้องสนุก พุ่น
นี่ครับผม
โอ้ ยครับ
ปลาคองามๆเนาะพี่น้อง7-8 ขีดบ่ได้อยู่บ่ครับนี่
โอ
เอาครับ
้ อิสานเลาะท่งเพิ่นเอายามมื้อเช้าบ่พี่น้องตัวงามๆคักแต่ว่า
นี่เนาะครับเนาะ สรุปผลตอนเช้าๆพี่น้องตอนจะขึ้นก็ โอ้กัดถุง นี่ครับผม
เอ้ยเอามัน
ไปเคียงพร้อมครับ
โอ้ คักแต่ว่าเอา
มันเนาะครับเนาะ
มันครับ
ถือว่าพ่อได้อยากได้กินพี่น้องเลยครับผม้
โอ ครับ
ก็ถือว่า
2 โลอยู่ครับ2 โล
สองอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ2โลอยู่
ครับผม
โอ้คัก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 
สำหรับ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปทั้งที่ก็ขอฝากคือเก่าเนาะพี่น้องใส่เบ็ดเงียแม่งสะดิ้งเงียขี้กระเดียนเนี่ย เลาะทงเขาเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามที่สำคัญกับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับอิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ของบ่าวท่องเนาะพี่น้องเนาะป้าดถูกครับ บ่าวท่องก็มีตั้งแต่ลูกแม่เดียวคือกันนะครับผมนี่ครับตัวงามก็มีอยู่ครับตัวงามก็มีงามก็มี
น้ำสอง น้ำสองน้ำสอง
โอ้ เพิ่นไปร้อยได้เด้อครับนี่
อีกตัวหนึ่ง
คุณน่ะโอ้
น้ำสองโอ้น้ำขึ้น
ก็ย้อนเนาะครับเนาะฟากห้วยฟากห้วยครับเพิ่นว่าซ้ำไม้เก่าไม้เก่าเนาะ โอ้หมานหมานหมานครับ เสี้ยนดูใส่ละของเสี้ยนคือบ่เอามาโซ่สองเสี้ยนน่ะ
2 โล
โอ้ยเหยียบซะเนาะ
โอ้
เหยียบซะหน่อย ของบ่เบิ่งเนาะ
โอ้โอ้พี่ครับ ของเพิ่นเบ้ย ใส่กับตาคือเก่าพี่น้อง นี่ครับสีบ่สองตัวอยู่ครับนี่ก็ได้
ลูกตัว สอง
ได้ลูกสองตัวทั้งเสานี่ล่ะ มันเสียบเงียดเดียว
เอาครับผม หมานทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ
ทำไมเก่าเลย